อันนี้กระแมนกีฬายิ่งปืนเนะยิ่งใส่ปองน้ำปองน้ำหวานเอ็นร้อยห้าสิบกระนซีมือดีก็แม่นลองเลยนี่ทำงานบุญเอ็นร่อสของนี้ำเากมนเเกระดมีปัจจัย้าวสูัฒนาปัจจัยจ้าปัจปัจุบากรไดมสนักบเด้อ สุทีทีขันยูโภาวะหิวาธรรมนัสิลิสานิจังภูตาปัญจายนตนจตโลธรรมาวาติอายุอันนี้มันสัตว์ลูกโป่งเนาะสัตว์มังโป่องอันนี้เรทดลองสีมือสัตว์มังโป่งเอารางวัล

เอาอันนี้ไมนกระทงเนาะกระทงเมื่อแรงก็มีการอ่าล่อยกระทงแล้วก็ลายเพือให้เพิ่นเฮ็ดไว้เนาะไผต้องการเพิ่นมาซื้อเอาอยู่ในงานโอ้ยงามลาเลยเฮ็ด,ดงามขนาดเลยอือเป็นลึกเป็นสั้นเฮ็ดด้วยตองกล้วย ก็ต้องพวงเอาล่างวันทิ่ว่าลงลายไฟมากพีนอง อ๋ออันนี้ก็คือว่าสาวงามเนาะยิงปืนเอาล่างวันนะตกไปแล้วนี่ป็นโตเตาเนาะโตเตา กระบอนลิ้นของเด็กๆเนาะสไลเดอร์เออสไลเดอร์เด็กน้อยระมกักมีชุดเลยของนายเล็นบุมียุดมีเศร้าพีน้องกัน <c ười> อยู่ในงานบุญชงเรือกเมือกแค่แข้งขมวดโอ้มีลังกากมี น,นี่พูดว่าตักปลาไม่ละห่าพันก่อนนะฮะปลาก็อยู่นี่เนาะตักปลาไม่ละห่าพันนี่เป็นฮอร์นมนเออเจียตักลงนี่จุ่มลงบบเปื่อยเลยว่าสั ก็รอดาคนกับเครื่องอะไรกันโอ้เออเครื่องตัดก็แม่นกระดาษทิพซูเนาะมีกระดาษทิพซูตักเอาปลาเน้นนอยนี่แหละ กุเข้าลามพี่น้องอเฮ็ดเป็นมัดเป็นมัด,เด,มดเดี๋ยวใครต้องการก็มาซื้อเลยอยู่ยในงานบุญส่งเลือแไปขมวนปลาหมึกแห้งปลามึกแห้งของกินก็นหลายอย่างพี่น้องตนีนึ่งไข่อีก ห้าสิบที่เ็ลรางวัลที่หนึ่งสล้านที่เจ็ดรางวัลที่สองห้าล้านที่รางวัลที่สามสี่ล้าทีนอกัานก็ยังมีรางวัลตกโดยสองล้านที่ที่บดที่หนึ่งที่สองที่สาม แดงจึงครึ่งเนี่ยก็คือบริษัทสติงเนาะเพิ่มพลังด้วยสติงคล้านกีรางวัลที่สองสติงรักีรางวัลที่สามสติงเพิ่มพลังและยังมีรางวัลที่สุดยอดลำละสองานกี